ยอดเลยทุกคน เอานี่ นี่เราหนีจนมาเจอเจ้าชายกบเลย เออ มาทุกคนมาดูกัน เออเนาะ อะไรอ่ะ
Ooh.
อู้ อู้เฉยๆเหรอ มีอะไรไหม นี่คือ อะไร อะ
Putika joini rulai.
อะไรก็ไม่รู้ มีรอยเท้าหมี เอ่อ มีเจ้าชายกบ ช่วยแกะเชือกให้ฉันหน่อยสิ อือโอ้รัดแน่นกว่าเดิม <laughs> เออ
Chkuita, eh.
ขอโทษนะ ขอโทษที ขอโทษที อันนี้หรือเปล่า
Eh.
เออ เออ ในที่สุดก็ ช่วยได้แล้ว เย้
Ah.
เยี่ยมมากเลย เช่นกัน ยังไงต่อ เราได้เชือกมาแล้วเหรอ
Hmm.
อ่า ได้เชือกมาแล้วทุกคน ได้เชือกจาก เอ้า
<laughs>
<laughs> โอ้โห เก็บไว้ได้ยังไง ถามก่อน เอ่อ ที่วางตรงนี้ อ๋อ ไอ้ที่รูปปั้นเราได้มาหรือเปล่า
Mm.
ลองวางสิ
Mhm.
อ่า แล้วยังไงต่อฮึ มีเชือกเหรอ เดี๋ยวนะ ทำกับดักเหรอใช่ไหม
Hmm. Ha.
อ๋อ แล้วยังไงต่อ อืม
Putika joini rulai.
อันนี้ อันนี้ หรือว่าเราต้องทำอะไรอ่ะ ดูสิ เราเก็บของไม่ได้ครบเหรอ อ๋อ ต้องคุยกับเจ้ากบสิ ออกไปล่อมา โอเค จัดไป ไปล่อมา เขาให้เราล่อเหรอ ฮัลโหล เดี๋ยวนะ นี่อะไรอ่ะ สัญลักษณ์เหรอ อะไรอ่ะ รหัสเหรอ รหัส รหัส แล้วเราเอารหัสจากไหนล่ะเนี่ย อันนี้เป็นตัว S นี้เป็นตัว S เหรอ
Putika joini rulai.
อ๋อ นี่ไงที่พื้นทุกคนที่พื้น เดี๋ยวนะ เริ่ม อ๋อ มันมี เอ้ย มันมีลูกศรด้วยทุกคน อ่า สามเหลี่ยม วงกลม พระอาทิตย์ กากบาท ตัว C สามเหลี่ยม วงกลม พระอาทิตย์ กากบาท ตัว C โอเค มาลองดูกันทุกคน โอ้ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลม วงกลมพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ กากบาท แล้วก็ตัว ซี โอเค เย้ ได้แล้ว ว้าว เราได้แผ่นหิน ไอ้ที่ไปใส่ตรงนั้นแน่เลยอ่ะทุกคน เป็น เป็นปุ่มกดแน่เลย มา ใส่เข้าไป พอดี อ้าว อะไรเนี่ยนี่ คือเขาให้ทำอะไรอ่ะ เออ คือ คือยังไง มี ยังไงสิ ต้องการให้เราทำอะไร เดี๋ยวนะ ดูใหม่สิ มีจุด จุด จุด จุดอะไรเนี่ย จุด บางอันก็ตรง บางอันก็ไม่ตรง ยังไง อ๋อ กด กดแล้วก็ไม่รู้อีก เดี๋ยวนะ หมุนเหรอ อืม ต้องล่อเจ้าหมี เหลือ เราเหลือแค่ เจ้างูคือยังไงเอ่ย อย่างนี้ อืม ยังไงสิ ดูหน่อย เขาต้องการอะไรจากเรา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ฮะ ไปทางซ้าย ไปทางขวา
A few moments later.
อ๋อ ไปทางขวาสาม สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ สองเนี่ย ลองสิ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง อ๋อ หมุนไปตามรูปงูทุกคน ไอเราก็ ไอเราก็คิดอยู่ตั้งนานว่ามันคืออะไร ดูคำใบ้แล้วก็งงๆ เออ เราก็ เราก็งงๆเหมือนกัน มีเกิดแสงทุกคนดูสิ ฮัลโหล ว้าว อุ้ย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  อุ้ย ภาพโฮโลแกรม เหมือนเราเป๊ะเลยอะ ว้าว ฮ่าฮ่าฮ่านะ อุ้ย อุ้ย นี่มันได้ยิงว่ะ ต้องไปล่อมันออกมา โอเค ยังไงต่อ อ๋อ จัดไป รอล่อเลยทุกคน มาแล้ว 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 กดเลย เอาเลย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ล้มเลย ล้มเลย ล้ม ล้ม เอาเลย เออ นั่นแหละ อ่า ในที่สุด
แน่
แล้วก็เล่นกับ เอ้า
شلونك؟
เฮ้ย เป็นอะไรหรือเปล่าเธอ
<laughs>
น้อง น้องผมแดงก็เกรียนดีเนาะ <laughs> เล่นกันน่ารักดี โอ้ เล่นกันสนุกเลย
Fragile
กลับบ้านกันไหม ไม่หรือ อ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยว นี่ ไอ้เจ้าห่านบ้า เอ๊ะ นกหรือนกกระเรียนวะ เอ้า ข้างหลังมันใครวะน่ะ ฮัลโหล
Zaki Pizzica.
เอาพิซซ่ามาให้ฉันเดี๋ยวนี้ อะไรเนี่ย พิซซ่า อ๋อ พิซซ่าหมดแล้วอะ อะไรอะ หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองสี่ สี่สามห้า รหัสอะไรแน่เลยอะทุกคน อ้าว เดินไปอีกที่ถัดไปได้ น้องเมียว เอาเจ้าแมวเจ้าหมายังไล่กันไม่เสร็จเลยอะ
Ale bedi.
อะไรกันเนี่ย
Alimoni du koyeren.
เขายังไล่กันอยู่เลยอะ ปล่อยมันไปเถอะ เฮ้ย เราเล่นเป็นน้องผู้หญิงอะทุกคน โอ้ อะไรอะ อุ้ย เดินขึ้น โอ้ ต้องเท่ากันไหม หรือยังไงอะ ลองดูซิ เดี๋ยวไหม อืม หนึ่ง นี้ไม่เข้าใจแฮะ เราต้องไปหาเผื่อว่า มันมีเกี่ยวข้องกับอะไร อุ้ยขยะสิ ฮะ อะไร
Paglifusa.
แล้วไปดมทำไมล่ะเธอ <laughs> ไอเราก็นึกว่าคนขยะ ฮัลโหล
Hmm. Alaringalarang.
ต้องมีเหรียญหยอดเหรียญ โอเค อ๋อแสดงว่าโทรสั่งพิซซ่าหรือเปล่าเมื่อกี้ เดินเดินกลับไปก่อน เดินกลับไปก่อน ตรงนี้เราไม่รู้ว่าไอ้เจ้ากบมันทำอะไรได้ อืม อันนี้ฝั่งนี้เด็กเล่นเป็นเด็กผู้ชาย คุณยายมานั่งทำอะไรกันเนี่ ย
أنا شوالة فدناه.
บ้าน
Monoi zigibot.
ไม่รู้เหมือนกัน อ้าว ถาม อุ้ย โอ้ใจเย็นพี่นก พี่นกอย่างโหดเลยอะ เจ้าถิ่น ฝั่งนี้เราไปดูซิ คุณร็อบบินกับ คุณนก
Hey, pana hoilekun?
ช่วยพากลับบ้านได้ไหม ไม่ได้เว้ย ต้องหานกมาสามตัวให้ฉัน สี่ตัว อู้ หานกสี่ตัวเลยอะ นี่ใครอยู่ในนั้นน่ะ
Hmm?
อุ้ย ฮัลโหล สวัสดีจ้า
Hmm.
ได้ไม้หนีบมาหนึ่ง เอาไปทำอะไร ตอนนี้โดน โดนดึงแล้ว อุ้ย
Hmm?
อี ไอ้ยา หลุด ทิ้งอ๋อ
E.
อี กินกุ้งกิ้งในไปด้วยอ่ะ
Hey, pana hoilekun?
พากลับบ้านได้ไหม ต้องหาเอานกมาแลกสินะ
E.
อ๋อ จับมือ หยิบได้ขนมปังมาแล้ว
Ba.
มีปลาติดมา อุ้ย เอ้ย นั่น
Ooh.
ได้กินเข้าไปแล้ว อ้า เอาขนมปังไปให้พวกนกได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ มีอะไรอีกไหม ไม่มีละ กลับกัน ไม้หนีบเราเอามาทำอะไร
Serup.
อ่า น้องนกได้ไหม
Nagalibili balagulu. Galibi onigaza mini
อะไรเนี่ย
Ziggy boy.
เออ ม้า ม้า ม้าข้าวหลามตัด นก นก นกกากบาท ขวานวงกลม เอ่อ กระจายโจร หัวใจ หัวใจเป็นน้อง เป็นน้องกระรอกเหรอ แล้ว อ๋อ พอดี พอดีฉันวิ่ง วิ่งไปแล้วก็ขี่ม้าไล่ตามโจรที่ขโมยกระเป๋าฉันไป เอ่อ แล้วฉันก็ได้กระเป๋ากลับมา แต่ว่าเจ้ากระรอกก็ขโมยกระเป๋าฉันไป ฮะ ฮะ อะไรนะ เอ่อ อะไรเนี่ย นี่คือเรื่องราวของคุณลึก
Messi Kamal, Mesiganol,
อ๋อ มีคน มีคนตัดไม้
Chuk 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 chuk.
ตอนที่ฉันอ๋อไล่ตาม เออ ตัด โอ้ เดี๋ยวเอาใหม่สิ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่
Ha.
อ่า สวัสดีคุณยาย
Onigaza,
แสดง ว่า
Ziggy boy.
เอาตามนี้นะ โอเค ก็คือเรื่องราวเริ่มจากวงกลมนะ วงกลมข้าวหลามตัด หรือว่ามันเริ่มจากบวกวะ เริ่มจาก เริ่มจาก ไปดูซิ วงกลม อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ อ๋อ เราต้องดูเรื่องราวแล้วเราก็มาเรียงแสงสีของหิน โอเค เรามาดูเรื่องอะไรก่อนอะ ต้องมาเรียงเรื่องก่อนทุกคน อันนี้คือเป็นเรื่องที่คุณยายขี่ม้าวิ่งไล่กระเป๋า ดูนกสิ
Prek, prek, prek.
อ๋อ หลังจากที่มีคน
Ini gaza.
ตัดต้นไม้ คุณยายก็ร่วงลงมา มันก็ร่วงลงมา แล้วฉันก็หยิบกระเป๋าที่ลงมาพร้อมกับฉัน แล้วเจ้าพวกนกก็ช่วยพาฉันลงมาอย่างปลอดภัย นั่นนะอะไรเนี่ย ต่อไปเจ้าโจรสิ ระหว่างฉันเดินอยู่นั้น อยู่ๆก็มีเจ้าโจรมาขโมยกระเป๋าฉันไป วิ่งไล่ตามมัน อันนี้น่าจะเป็นเรื่องแรกหรือเปล่า ฉันวิ่ง มันก็ปีนต้นไม้ตามเจ้ากระรอกไป อ๋อ โอเค พยายามแล้วแต่ว่าก็มีคนทำอะไรไม่รู้กับต้นไม้ โอเค งั้นมาเริ่มดูกันว่าอะไรเริ่มก่อน อ่า โจร โจรขโมยกระเป๋า เสร็จแล้วก็ขี่ม้าไล่ตามจนได้กระเป๋าขึ้นมา ก็คือเป็นกระจาย ดาวกระจายแล้วข้าวหลามตัด โอเค พอม้าเสร็จ พอม้าเสร็จก็มีน้องกระรอกขโมยของไป อ่า เป็น เป็นข้าวหลามตัดแล้วเป็น เป็นน้องกระรอก เป็นหัวใจนะ โอเค อ่า น้องกระรอกเสร็จแล้วก็มีคนมาตัดต้นไม้ ก็คือวงกลม ตัดต้นไม้เสร็จคุณยายร่วงลงมา ก็มีนกพิราบมาพาคุณยายลงอย่างปลอดภัย ก็จะกลายเป็นดาว ดาวข้าวหลามตัด ดาวข้าวหลามตัด หัวใจ วงกลม แล้วก็กากบาทนะ โอเค ดาวข้าวหลามตัด หัวใจ วงกลม กากบาท โอเค ดาว เอ่อ ข้าวหลามตัดคือม้า ข้าวหลามตัด กระรอกคือหัวใจ แล้วก็ แล้วก็ขวานเป็นวงกลม แล้วก็น้องนกเป็นกากบาท โอเค เปิดได้แล้ว เย่ อุ๊ย น้องเป็ด น่ารัก ได้น้องเป็ดมาแล้วทุกคน น้องเป็ด น้องเป็ด เอาอันนี้ล่อได้ไหมอะ ล่อด้วยขนมปัง อุ้ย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 ใจเย็นเด้อ ขนมปังให้น้องดีกว่า เออ นั่นแหละ เอาขนมปังให้น้อง กินนะ โอ้โห อุ้ย น้องเข้าไปอยู่บนหัว <laughs> น่ารัก ต่อไปเราเอา เอาได้ไหมอะ เอาได้ โอเค เอาไม่ถึงเหรอ อ๋อ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค โทรศัพท์ได้แล้ว แล้วเป็ด เป็ดนี้เราทำอะไรได้อะ ฉันต้องการพิซซ่า อันนี้คือ หนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นเบอร์โทร เป็นเบอร์โทรนะ โอเค ไปกัน อืม อันนี้เราไม่รู้ว่าว่า อันนี้คืออะไร งั้นเรามาโทรศัพท์กันก่อนนะ โทรศัพท์กันเลย ฮัลโหล ฮัลโหล เดี๋ยวนะเบอร์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ สี่ สาม ห้าหรอ หนึ่ง สอง สี่ สี่ สาม ห้า ใช่ไหม ใช่ไหมวะ ฮัลโหล ฮัลโหล อ่า พิซซ่าอะไรดี เฮ้ย เอ่อ เฮ้ย ฝั่งนี้ เฮ้ย เราลืมอ่ะ ว่าพิซซ่าหน้าอะไรอ่ะทุกคน เดี๋ยวนะ ลืม เฮ้ย ในถาดนั้นน่ะ มันมีเศษอยู่แต่ว่าเราลืมไปแล้วอ่ะ เออ ที่เห็นมันมีมะกอกไหมวะ มั่วละกัน ในฝั่งล่าง เห็ดมั้ง
Tupana.
อันนี้ อันนี้ อันนี้มั้ง
Antupakenena.
อันนี้
Baluk.
อันนี้ใช่หรือเปล่าวะ ใช่ไหม ถูกไหม ถูกหรือผิดวะ มันมั่วนะเนี่ย
Kamanala.
โอ้ my gosh เฮ้ย
Kamanalahu.
เหรียญเราต้องไปหาใหม่ไหมเนี่ย พิซซ่าหน้าถูกหรือเปล่ายังไม่รู้เลยทุกคน <laughs> จำไม่ได้ ไม่นึกว่าจะเป็นแบบสั่งแบบนี้นะเนี่ย ดูดูสิ อุ้ยเห็ดมะเขือเทศว่ะ ผิดหรือถูกวะเนี่ย แต่เขาก็เอาไปกินนะทุกคน
Pitikanu kariti pua.
แสดงว่าผิดเหรอ อ้อหนึ่ง จริงด้วย อย่างนี้เรา เราไม่มี เราไม่มีอันนี้แล้วว่า เราไม่มีอันนั้นแล้วอ่ะ ทำไงดีอะทุกคน เราไม่มีเหรียญโทรศัพท์แล้ว เห็ด มะเขือเทศ ผัก เห็ด มะเขือเทศ ผัก เรายังโทรได้อยู่ไหมนะ เห็ด มะเขือเทศ ผัก เห็ด มะเขือเทศ ผัก เห็ด มะเขือเทศ ผัก โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เห็ด เห็ด มะเขือเทศ
Pasuklel.
ผัก
Antupakenena.
อีอันบนไม่มีหน้า โอเค เราจะไปส่งตัวนี้นะ โอ้โห ดีนะที่ ที่เขาไม่ใจร้ายให้เราไปหาเหรียญใหม่
Kamanala.
Kamanalahu.
โอ้ ได้พิซซ่าแล้วจ้า โอ้โห แต่งชุดได้น้องเป็ดน่ารักจัง ไป เอาพิซซ่าไปส่งคนที่ เป็นปริศนาว่าใครก็ไม่รู้น่ะ พิซซ่าวาง ไปจ้า โอ้ใช่ด้วยละ เอาขโมยเป็ดมา ขโมยน้องเป็ด อ๋อ เป็ดตัวนี้ คือเอาไปแลกเขาเหรอ โอเค จัดไป คุณยาย คุยกับคุณยาย แล้ว ทีนี้ ไม้หนีบเอาไปทำอะไรเนาะ ไม้หนีบ อ๋อ ให้น้องใช้ปิดจมูกหรือเปล่า โอเค ปิดจมูกหาของ อย่างนี้นี่เอง อือ มันคืออะ โอ้โอ้โอ้ ยังไงซิ หาต่อไป อุ้ยได้น้องเป็ดอีกตัวนึงแล้ว เยี่ยมเลย เหลือตัวสุดท้าย อ่า น้องเจออะไรอีกไหม ไม่มีแล้ว โอเค เอา เอาออก จัดไป ไม่ต้องใช้แล้ว หาตัวสุดท้าย เราดูจากไหนนะ อืม เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ทุกคนสังเกตหลังคาไหมอ่ะ เฮ้ย หลังคาบ้านข้างหลังอ่ะ เออว่ะ เฮ้ย หรือมันเป็นเบาะใบ้วะทุกคน สีเขียวสูงสุด เอ่อ สีแดงกับ เฮ้ย สีเหลืองถัดลงมา แล้วก็สีแดง สีน้ำตาล แล้วก็สีฟ้า สีฟ้าถูกแล้ว ส่วนสีเหลือง สีเขียวต้องสูงสุดก่อน โอเค สีเขียวสูงสุด สีเขียวสูงสุด รองลงมาสีเหลือง โอเค สีเหลือง แล้วก็สีแดง อุ้ย นี่แหละ ได้แล้ว จริงด้วยอ่ะทุกคน ดีนะ สังเกตอยู่บ้าง ได้เป็ดครบแล้ว เย้ งั้นเราเอาน้องเป็ดไปให้ ไปให้เจ้ากอบบินตัวเขียวกันเลย กอบบินตัวเขียว เขาต้องการตุ๊กตาน้องเป็ดสี่ตัว ไปกันจ้า เรากลับบ้านกันเนาะ ไปกันไปกัน ได้เวลาแลกของแล้ว เอาไปเลยพ่อหนุ่ม อ่า เอาเป็ดมาแลกแล้ว เอาไป ฮะ ฮะ คืออะไรอ่ะ คืออะไรทุกคน หมายถึงให้ ให้แต่ละตัววิ่งไปข้างหน้าเหรอ ยังไงอ่ะ ต้องวิ่ง วิ่งให้ถึงเส้นชัยเหรอ หรือยังไงอ่ะ คือ คือแบบยังไง ให้เราไปจนถึงเส้นชัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้ไหม หรอ หรือยังไงวะ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ใช่ไหม เออ แล้วก็ศูนย์ทุกตัวแล้วนี่ เออ แล้วยังไงต่อ ยังไงอะ อันนี้ อ๋อ อ๋อ โอเค หมายถึงว่า เป็ด ที่คาบธง เราจะต้องเอากลับมาที่เดิม อ๋อ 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 แต่ว่าก็คือเราห้ามเอามาใช้ทั้งหมด โอเค งั้นไปหนึ่งตัวแล้วกัน โอเค แล้วก็เอาเพื่อนมาวาง เอาเพื่อนมาแบ่ง แบ่ง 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 แบ่งเทอร์โบเหรอ แบ่งยังไงวะ แบ่งไงวะ เออ งง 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 เอาใหม่ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะ ต้องมีตัวหนึ่งเดินไปตามเขาเหรอ อ๋อ ต้องมีคนหนึ่งคอยเติมให้อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ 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 ตัวนี้มาทางนี้ โอเค เรามาเติม ตัวนี้เติมให้ โอเค อย่าบอกนะว่า ต้องทุกตัวกลับบ้านน่ะ จริงด้วยว่ะ ทุกตัวต้องกลับบ้านจริงๆด้วยอ่ะทุกคน
Two hours later.
ลงมาห้า แสดงว่าไอ้นี่ กับ ไอ้นี่ต้องไป นี่ให้อย่างนี้ ไอ้นี่ไปหนึ่ง สอง กับหนึ่ง สอง อันนี้ก็แบ่งเป็นยี่สิบห้า นี่ นี่กลับมา ไอ้นี่กลับมา อ๋อ ได้แล้วทุกคน นี่ขึ้นไป อันนี้ อันนี้ อันนี้ให้ลงมา โอเค อันนี้กลับบ้าน อ่า อันนี้กลับบ้าน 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 yes ได้แล้วทุกคน เราส่งน้องกลับมาได้ทุกคนแล้ว เราได้ธงมาแล้ว เอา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  เอา ชนะได้ยังไงเนี่ย เอาเอาเอา ไล่ตามเราเฉยเลย อ่ากลับเราไปแล้ว บินไปแล้ว บ๊ายบายนะ เอาโจรอยู่ข้างหลัง <laughs> โอ้ยทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Sleeping P ด้วย แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่า สนุกกับปริศนาของ Lost in Play กันไหม วันนี้ก็ลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย ไม่นะ ปล่อยฉันไป